แม่ผินว่าหลานสาวฉันเนี่ยจะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยไหม
คุณแอะนั่นเหรอคะ
อ้าว ก็หลานแอะอะสิ แม่จะใครที่ไหนอีกล่ะ ตาโอ่งนะเขาอยู่บ้าน
<laughs> ผินก็ คิดว่าคุณหญิงพูดถึงเรื่องเก่าเจ้าค่ะ
เอ๊ะ แม่ผินนี่พูดทำไมฮะ ไอเด็กเป็นอย่างนั้นนะพูดทำไม
พินขอโทษค่ะคุณหญิงค่ะ พินนึกไปถึงเรื่อง
ไม่ต้องพูดเรื่องนั้นนะไม่ต้องพูด วันก่อนเนี่ย ฉันฝันเห็นมัน ว่ามันมายืนด่าทอฉัน ที่ฉันให้พ่อพานเอามันไปทิ้ง มันจะได้ตายจากครอบครัวสุขุมวินิจฉัยซะ แม่ผิน แม่ผินพูดสิ ฉันไม่ผิดใช่ไหม เด็กคนนั้นมันผิด แม่ผิน แม่ผินพูดสิ หรือว่า หาว่าฉันเป็นคนใจร้าย
เปล่าค่ะคุณหญิงคะเปล่า คุณหญิงอะเจ็บปวดรวดร้าวใจ กับเหตุการณ์ผีซ้ำด้ามพลอยที่เกิดขึ้นพินทราบดีค่ะคุณหญิงคะ
กลับมาสักค่ำเลยนะคะได้เวลาอาหารเย็นพอดีเลยสงสัยจะไปส่งยายแอ๊กไกลเหรอคะ จะไปไหนอะคะ
ก็จะไปทานข้าวอ่ะ ตาโอ่งเขาไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหม
เป็นห่วงแต่ลูกตัวเองอะ ที่จีไม่เห็นจะเป็นห่วงเลย จีกลัวจังเลยอะค่ะกลัวว่าคนร้ายอะมันจะออกจากห้องน้องแอ๊ะแล้วก็เข้ามาห้องจีแทน ถ้าเกิดว่ามันมาปล้ำจีเนี่ยจีต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ก็ระมัดระวังดูแลตัวเองหน่อยกันแล้วกัน ห้องหับก็ปิดให้มันมิดชิด
คุณลุงคะ จีอยากได้ปืนสักกระบอกหนึ่งอะค่ะไว้เพื่อที่จะป้องกันตัวเอง นะคะจีพูดจริงๆนะคะ
ก็ได้ฉันจะหาทีหลังแล้วกัน ตาโอ่ง นี่เดี๋ยวทานข้าวเย็นแล้ว มาคุยกับพ่อที่ห้องทำงานหน่อยนะ
ครับ คุณพ่อมีอะไรกับผมเหรอครับ
เมื่อคืนวานแกไปไหนมาฮะค่ำมืดดึกดื่น และแกก็ไม่โทรศัพท์มาบอกคนทางบ้าน พ่อเองต้องรับหน้าแทนแก ต้องพูดปดกับคุณย่า ว่าโทรมาขออนุญาตพ่อแล้ว
แล้วทำไมคุณพ่อไม่บอกความจริงกับคุณย่าไปล่ะครับ ว่าผมไม่ได้ขออนุญาตคุณพ่อ และผมก็เมาจนไม่สามารถกลับบ้านได้ครับ
ตาโอง ที่แกทำอะไร แกพูดอะไรไม่เกรงใจพ่อบ้างเลย
ผมพูดความจริงครับ ผมไม่ชอบปิดบังซ่อนเร้นเรื่องอะไรครับ มันจะทำให้ชีวิตคนอื่นพลอยย่ำแย่ไปด้วย
ที่แกกำลังพูดหมายถึงอะไรตาโอง
คุณพ่อก็รู้อยู่แก่ใจนะครับ แล้วคุณพ่อต้องทำไมต้องปิดบังผมกับแอ๊ะด้วยล่ะครับ ปล่อยให้เราสองคนเป็นพี่น้องที่โง่เง่าเต่าตุ่นนะครับ ซึ่งไม่ได้รู้กำพืชตัวเองเลยอ่ะ ที่แท้ก็มีแม่ที่ออกลูกมีหาง
ใครสอนให้แก พูดจาดูถูกแม่บังเกิดเกล้าของแก
เรื่องโน้มน้าวจิตใจคุณสนให้ผ่าตัดเนี่ยไม่ทราบว่าตอนนี้เธอคอยตามคุณหมอบ้างหรือยังครับ
แต่ไงผมก็ต้องหาทางพูดกับเธออีกครับจนกว่าเธอจะยอม
ผมก็ขอให้เธอยอมในเร็ววัน ผมก็จะโทรถามคุณแอร์พอดีเรื่องเกี่ยวกับอาการคุณหญิงสิรินะครับ คุณหมอคงจะพอทราบ
ตอนนี้เนี่ยคุณแอดเธอไม่ได้อยู่บ้านสนสะท้านแล้วล่ะครับ คุณพานพาเธอไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ผมเองก็ไม่ทราบครับว่าคุณพานนั้นมีเหตุผลอะไร
ตอนนี้สนธยามีพันธะทางใจกับหมอชุสนะแน่ ถ้าไม่มีแอะ จะเป็นไปได้ไหมที่หมอจะมีใจกับสนธยา ลูกสาวที่ไม่เหมือนผู้หญิงคนไหนของพ่อ
พอผมเรียบเคียงถามคุณพานท่านเนี่ย ท่านก็บอกผมเอาใจใส่คุณสนเนี่ยผมก็เหนื่อยมากพอแล้ว อย่าได้ไปเป็นห่วงเป็นใยเรื่องคุณแอร์เลย
แต่คุณแม่เธอก็เป็น คนที่คุณหมอมีใจให้ แล้วคุณพานท่านเองก็ทราบไม่ใช่เหรอครับ
ครับ
เสียดายนะครับ ที่ผมไม่มีโอกาสได้แบ่งเบาภาระหมอ เพราะคุณสนเธอวางใจแต่คุณหมอคนเดียวเท่านั้น ถ้าไม่เช่นนั้น ผมอยากเป็นเพื่อนของคุณสนธยา คุณหมอจะได้มีเวลาให้กับคุณแอบบ้าง
คุณสนครับ เรื่องที่หมอเคยคุยกับคุณสนเนี่ยคุณสนเห็นด้วยกับหมอหรือยังครับ คุณสนจะถามว่าเรื่องอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้คุณสนพูดเก่งขึ้นมากแล้วนะฮะ คุณสนจะยอมตัดหางหรือเปล่าครับ หมอรู้มันเป็นเรื่องที่คุณสนไม่อยากจะคิด และไม่อยากจะให้ใครมายุ่งกับร่างกายของคุณสน เพราะคุณสนอยู่ของคุณสนอย่างนี้มานานแล้ว มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณสน หมอรู้ว่าคุณสนคิดยังไง แต่หมออยากให้คุณสนเหมือนคนอื่น มีชีวิตที่จะต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆโดยไม่มีปมด้อย ชีวิตของคุณสนจะต้องดีขึ้นกว่านี้ หมออยากให้คุณสนเชื่อและไว้ใจหมอ ว่าหมอหวังดีต่อคุณสน รวมทั้งหมอยศพรด้วย เขาคือคนที่เคยมาคุณสนและคุณสนตกใจมากนะครับ เขาเป็นคนใจดี และก็อยากให้คุณสนเหมือนคนอื่นๆทั่วๆไป พรุ่งนี้เนี่ยเขายังชวนหมอไปซื้อเสื้อผ้าให้คุณสนเลยครับ
อยากบอกว่ารักเธอเหลือเกิน อยากบอกว่ารักเธอหมดหัว
ไม่